ีเบแลละยสวัสดีครับยินด,ดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนุยเสี่ยวพ่อชาแนลนะครับคนมักถ่ายบรรยายไม่เก่งนี่ครับขณะนี้เราก็เดินทางไปเบิง่งมอง้างอยู่ครับโอ้ยประมาณมองซางอยู่ครับมอง้างเที่ยวไปครับพี่น้อง

Call me offensive, even though we ain't gonna lie, life's tough. Try to get by, life's rough. Try to do it right, it's not enough. Even though you try, you still mess up. But I'm still gonna fight for what I love. Still gonna die for what I love. Still gonna try, I won't give up. Still gonna fight until I've won. They say I'm way too obsessed, and I've got nothing left. And I'm not quite there yet. But those words they'll regret. Cause I've got something left, and I'm not giving in. I'm แบ่เพราะเขาจะเรวเบนี่ครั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 บจะไม่มีคนอยู่นะครับมองขวามองซ้ายด้วยครับจ๊ด <c oughs> จดเจ,ดจดเราอยู่อยู่วะ I don't believe in destiny. I just do what's best for me. Don't listen to my enemies, they're just full of jealousy. Duh, this legacy, you gon' see what's left of me. You gon' see success in me. We seen the rest. I of just me. wanna be the best at what I know. Better than the rest. Just watch me grow. Put me to the test and watch me go. This is my quest. I'ma make it known. They call me obsessive. Oh I know. Call me selective with my notes. Call me aggressive with my flow. Call me offensive even though. Yo, ain't gonna lie. Life's tough. Try to get by. Life's rough. Try to do it right. It's not enough. Even though you try, you still mess up. But I'm still gonna fight for what I love. Still gonna die for what I love. Still gonna try. I won't give up. Still gonna fight until. Filler and พี่น้องครับมือนี้ตามหอยสร้างมามาถ่ายกระตูปในพี่น้องบ้างอีกแล้วครับนี่กระตูปที่ชาวบ้านพันเอ็ดไว้นะครับอันที่พันเอ็ดไว้ครับเวลาสร้างลงมาจากผูงวัวนะครับ นี่นะครับจะขึ้นเป,ป็นรถปรีอ่เท่งนัน,นครับนี่นะครับอุปกรณ์เครื่องมือครบเลยครับอุปกรณ์เครื่องครัว ข้าวสารอาหารแห้งครับมามา่าปลากระป๋องครับนี่ครับผมก็ยังได้อยู่ได้ครับแบบนี้ครับเอาไว้นอนเล่นยเย็นๆครับอยู่หน้านี่นะครับได้ยินแต่เสียง โบเห็นคนอยู่ครับนี่จะไปต่อมอ่อ้าไปเบิ้งเม,มื่อยอีกครับเดินทางไปเรื่อยๆครับเดี๋ยแต่ลองรอยให้เบิงครับลงมาเมื่อคืนนี่ครับนี่ครับนี่ครับรนี่ครับสร้างลงมาแถวนี้ครับ ครัสบสงสข่ว่นอยู่แถวนี้นะครับ yeah, just just full นี่ครับนี่ครับพี่น้องครับอย่ปาปากนะครับ ในสุดเราก็เข้ามาม่องมันเทียวครับนี่มีสาบ้านแจ้งมาครับว่ามันเทียวเส้นนี้ครับขามือนี้เขาก็มาเห็นตัวมันพอดีครับนี่ครับพี่น้องอย่าปากนะครับพี่น้องเดี๋ยวมันได้ยินครับพี่น้องต้องขอโทษขออภัยนะครับกล้องนะครับจะบนิ่งครับนี่ครับนี่ครับเราเอา ความปลอดภัยมาทิ่มว้อยู่น้ำสางนะครับไม่รู้ว่าตีโซกดีหรือโซกร้ายครับพี่น้องนี่นะครับพี่น้องครับไปเป็นฟูงเลยครับไปเป็นโค้งเลยครับพี่น้องเดียวเดียวเดียวนะครับพี่น้องเดี๋ยวนะครับเบิ่งครับพี่น้องเดี๋ยวาคอยสังเกตการอยู่ไกลๆพี่ครับนี่ครับตัวใหญ่นะครับ พี่นงภาพก็อยากสั้นๆเลยนะครับพี่นอกเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งไปเรื่อยๆนะครับพี่น้องภาพเป็นสั้นๆนะครับตอนนี้คือเฮามาอยู่ใกล้ซางที่สุดเลยครับพี่น้องนี่นี่ครับสําหรับไผ่เบิ้งคลิปนี้นะครับฝากกดแชร์กดไลค์กดซับสไครต์นะครับเพื่อเป็นกําลังใจให้คลิปต่อไปครับพี่น้องนี่นี่นี่ครับเบิ่งนะครับพี่น้องครับ ตอนนี้ครับเฮาต้องการหาทุนนะครับซื้อกล้องใหม่นะครับตอนนี้ใช้โทรศัพท์ถ่ายนะครับพี่น้องนี่ครับนี่คลิปต่อไปนะครับจะเป็นทีมงานของเฮาแล้วครับส่งภาพมาให้นะครับตอนมันข้ามทางนะครับไปถ่ายได้ตอนมันข้ามทางมันจะกลับภูขึ้นภูัวนะครับ ในอำเภอบึงกาลนะครับจังหวัดบึงกาลนะครับนี่มันจะอยู่แถวโอ้แน่ใจกันครับตำบลมะโต้เฮ้ยเดี๋ยวครับพี่น้องครับมันจึ้งมาแล้วครับพี่น้องครับถอยตั้งรักก่อนครับพี่น้องเฮ้ยเดี๋ยวครับนี่ครับไปครับพี่น้องเพิ่งค่อยไปนะครับนี่โอ้พี่น้อง มาอีกแล้วครับเดี๋ยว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 ครับเบิ่งจังหวะก่อนครับพี่น้องโอ้โหไปครับไปเท่าตัวครับน่าจะยี่สิบตัวนะครับหรือว่าซิบกัวตัวเลยครับพี่น้องนี่ครับพี่น้องไปเรื่อยๆครับ นี่นะครับขั้นเฮาโบเห็ดอย่างไงเพื่อนเพื่อนกับเ็ดอย่างไงเฮาครับคืออยากมาถ่ายรูปเ้อกับพี่น้องนี่นี่ครับคือตอนนี้เป็นภาพที่บกคอยซัดไปเลยครับเพราะว่าซูมเอาครับพี่น้องนี่ครับ ไปเป็นโค้งเลยครับนี่นะครับค่อยๆไปครับพี่น้องมันมีลายโตครับระวังเย้ะครับพี่น้องนี่กล้องก็อยากเป็นสั้นๆน,นะครับพี่น้อง พราะว่าตอนนี้ครับต้องการหาเงินซื้อกล้องใหม่ครับสนับสนุนนะยครับโดยการกดแชร์กดไลค์กดซับสไครต์นะครับให้ผู้อื่นได้เห็นกันนะครับพี่น้องสางป่าผู้วัวจังหวัดบึงกาฬนะครับพี่น้องอยู่พงงวนะครับอยู่โซนภาคอีสาน,นครับพี่น้อง